โอเคค่ะ ในวันนี้ในรายวิชาภาษาจีนเนาะ ครูก็จะมาสอนเรื่องสระในภาษาจีนนะคะ หรือเราอ่านว่า韵母 韵母นะคะ เมื่อในคาบที่แล้วเราเรียนกันไปเรื่องพยัญชนะจีนเนาะ อ่ะ สระในภาษาจีนนะคะ มีสระเดี่ยว 6 ตัว สระผสม 30 ตัว รวมเป็นทั้งหมด 36 ตัวนะคะ อ่ะ สระเดี่ยว เห็นไหมคะ คำแรก R O E I U และ U นะคะ อันนี้คือสระเดี่ยวนะคะ ส่วนถ้าเป็นข้างล่างนี้ จะเป็นสระผสมหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ
สวัสดีครับ พบกับครูกายใน Chinese Know Why ตอนนี้เราก็มาถึงในเรื่องของสระภาษาจีนกันแล้วนะครับ สระภาษาจีนเนาะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือสระเดี่ยวมีทั้งหมด 6 ตัว แล้วก็สระผสมมีทั้งหมด 30 ตัวครับ ในเรื่องของสระเดี่ยวครูกายจะมี 2 เทคนิคในการอ่านออกเสียงสระเดี่ยวภาษาจีน สำหรับส่วนสระผสมก็คือออกเสียงได้ตรงตัวเลยครับ เดี๋ยวครูกายจะอ่านให้ฟัง แล้วนักเรียนออกเสียงตามครับ สระเดี่ยวมี 2 เทคนิค เทคนิคที่ 1 คือการอ้าปากครับ มีสระคำว่า อา โอ เอ อี อ้าปากแล้วปล่อยเสียงออกไปเลยครับ เทคนิคนี้ ตัวแรก อา อา อ้าปากครับ แล้วปล่อยเสียงออกไปว่า อา อา ทีนี้นักเรียนอ่านตามครับ อา อา อ่านเองครับ ตัวถัดมาคำว่า โอ โอ อ้าปากแล้วปล่อยเสียงไปว่า โอ โอ อ่านตามครับ โอ โอ อ่านเองครับ ตัวถัดมาคำว่า เออ เออ อ้าปากแล้วปล่อยเสียงไปว่า เออ เออ ทีนี้อ่านตามครับ เออ เออ อ่านเองครับ ตัวถัดมาคำว่า อี อี อ้าปากแล้วปล่อยเสียงออกไปเลยว่า อี อี อ่านตามนะครับ อี อี อ่านเองครับ โอเค เทคนิคที่ 2 เทคนิคถัดมาคำว่า การทำปากจู๋ ไม่ใช่คำว่านะ ทำปากจู๋ครับ ก็คือมีคำว่า อู กับ วี วี คำว่าอู ตัวแรกก็คืออู อู ปล่อยเสียงออกไปเลยครับว่า อู อู แล้วก็อ่านตามครับ อู อู อ่านเองครับ ตัวที่สองก็คือการทำปากจู๋คำว่า วี วี แต่ตัวนี้พิเศษนิดนึง คือหลังเราจากที่เราทำปากจู๋แล้วปล่อยเสียงไปว่า วี แล้วฉีกยิ้มครับ วี วี ทีนี้อ่านตามครับ วี วี อ่านเองนะครับ สระผสมภาษาจีน ครูกายจะแบ่งออกเป็นหกหมวด นักเรียนออกเสียงตามครูกายไปทีละหมวดครับ โดยที่ในแต่ละหมวดครูกายจะอ้างอิงสระเดี่ยวภาษาจีน ยกตัวอย่างเช่น สระเดี่ยวคำว่า อา ก็คือจะมีสระผสมอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ คำว่า โอ ก็จะมีสระผสมอยู่ หนึ่ง สอง เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยดูดีกว่านะครับ หมวดที่หนึ่ง หมวดสระเดี่ยว อา จะมีสระผสมอยู่คำว่า อาย เอา อัน อัง ทีนี้ลองอ่านตามครูกายครับ อาย เอา อัน อัง อ่านเองครับ หมวดที่สอง สระเดี่ยวคำว่า โอ จะมีสระผสมคำว่า อง โอ ทีนี้อ่านตามครูกายครับ อง โอ ลองอ่านเองดูครับ หมวดที่สาม สระเดี่ยวคำว่า เออ จะมีสระผสมคำว่า เอย เอิน เอิง เออ คำว่า เออ จะห่อลิ้นครับ เออ ทีนี้ลองอ่านออกเสียงตามครูกายครับ เอย เอิน เอิง เออ ลองอ่านเองดูครับ หมวดที่สี่ สระเดี่ยว อี สระผสมมีคำว่า เอีย เอียว เย ยิว เอียน เอียง อิน อิง อิยง แอบยากนิดนึงใช่ไหมครับ ทีนี้ครูกายจะอ่านออกเสียงช้าๆ นักเรียนอ่านออกเสียงตามนะครับ ตัวแรก เอีย เอียว เย ยิว เอียน เอียง อิน อิง ยง หมวดที่ 5 สระเดี่ยว อู สระผสม มีคำว่า วา อัว อุย ไว อวน อุน อวง เวิง ครูกายจะอ่านช้าๆ แล้วออกเสียงตามครูกายนะครับ วา อัว อุย ไว อวน อุน อวง เวิง หมวดที่ 6 สระเดี่ยว คำว่า วี สระผสม สระผสมในหมวดที่ 6 ครับ คำว่าออ่าง คำว่าอะข้างหน้า เราจะละคำว่าอะข้างหน้านะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ออกเสียงคำว่าอะ มีคำว่า วี เวียน วิน ทีนี้อ่านออกเสียงตามครับ วี เวียน วิน อ่านเองนะครับ
โอเค หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ก็สระในภาษาจีนนะคะ ยังมีวรรณยุกต์ของเขาอีกทั้งหมด 4 เสียงนะคะ แล้วก็มีเสียงเบาด้วย เห็นไหมคะ เสียงแรกนะคะ คือเสียงสามัญนะคะ เราจะอ่านได้ว่าคือปา สองจะเป็นจัตวานะคะ เราจะอ่านว่าป๋า เสียงจะขึ้น เห็นไหม เสียงจะขึ้น เสียงที่สามคือป่า เสียงมันจะกระทบลงมาและตีขึ้น เห็นไหมคะ ป่า และเสียงสุดท้ายคือป้า ป้าคือเสียงตีลงมาเลยค่ะ ส่วนเสียงเบานะคะ เราจะออกเสียงแค่ครึ่งเสียงนะคะ เราจะอ่านว่าปะ เอาใหม่นะคะ เสียงแรก ปา เสียงสอง ป๋า เสียงสาม ป่า เสียงสี่ ป้านะคะ อ่ะ มาดูคำข้างล่างค่ะ คำข้างล่างนะคะ ให้นักเรียนลองอ่านนะคะ ตัวนี้อ่านปัวเนาะ ปัว อู ปู เสียงสี่คือปู้ ปู้นะคะ ตัวนี้คือ CH อ่านว่า อ่านว่าอะไรนักเรียนรู้ไหม อ่านชื่อนะคะ ตัว i อ่าน e เนาะ ตัวนี้จะอ่านว่าชื่อนะคะ เสียงแรกคือชื่อ ลองผันเป็นเสียงสองฉือ เสียงสามฉือ เสียงสี่ชื่อ แปลว่า ปู้ชื่อนะคะ แปลว่าไม่กินนะคะ ยากไหมแบบนี้ อ่ะ เมื่อกี้นะคะ มันมีการเปลี่ยน มันมีคำว่าปู้ใช่ไหม มันมีการเปลี่ยนเสียงของคำว่าปู้ด้วยนะคะ เห็นไหม การเปลี่ยนเสียงของคำว่าปู้ ปู้เนี่ยเป็นคำที่มีวรรณยุกต์เสียงที่4เนาะ เสียงที่4นี่ เมื่ออยู่ตัวเดียวหรือโดดๆนะคะ อยู่หน้าคำที่มีวรรณยุกต์1 2 3นะคะ ตัวของมันเนี่ยจะอ่านออกเป็นเสียง4เหมือนเดิม แต่ถ้าเมื่อวรรณยุกต์คำว่าปู้เนี่ย มันจะเปลี่ยนเสียงเป็นเสียง2ตัวอย่างเช่น เห็นไหมคำแรก ปู้เฮอ ปู้เฮอนะคะ นี่คือเสียง4มันต่อด้วยตัวมันและต่อด้วยเสียงที่1เนาะ มันก็จะออกเสียงเป็นเสียง4เหมือนเดิม อ่ะ ดูคำที่4ค่ะ ปูพุ้ย บูพุ้ยนะคะ บอกแล้วว่ากฎของมันคือถ้าปู้เนี่ย คำว่าปู้เนี่ย อยู่ตามด้วยเสียงที่1 2 3เนี่ย มันจะอ่านออกเป็นเสียง4เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ B ปู้เนี่ยตามด้วยเสียงที่4มันจะกลายเป็นเสียง2นะคะ อย่างคำนี้นะคะ ปู่หุยนะคะ ปู้ ตอนแรกมันอ่านว่าปู้ แต่คำหลังเห็นไหมคะ มันตามด้วยเสียงที่4มันเลยเปลี่ยนเป็นเสียงที่2นะคะ กฎง่ายๆของเขาเลยแค่นั้นเอง โอเคค่ะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอและลองอ่านออกเสียงพยัญชนะและสระพร้อมกับคำในคลิปแล้วเนาะ วันนี้ก็ไม่มีการบ้านนะคะ ก็ให้นักเรียนดูคลิปจนจบนะคะ แล้วอ่านออกเสียงตามนะคะ